คุณพรวดีคุณจิรชตาคะในระหว่างเกิดเหตุระเบิดเรือนะคะที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะมีเด็กๆอยู่ในโรงเรียนกันนะคะในระหว่างของการเรียนการสอนค่ะครูต้องพาเด็กๆนั้นวิ่งหนีกันออกมาเพื่อไปอยู่ที่วัดสัทธาธรรมกันก่อนค่ะขณะเดียวกันโรงเรียนนั้นปิดมาตั้งแต่ช่วงวันเกิดเหตุ 17 มกราคมและตอนนี้ปิดยาวไปจนถึงวันที่ 27 มกราคมนะคะเพื่อเข้ามาให้ฝ่ายเกี่ยวข้องประเมินความเสียหายและก็แนวทางการฟื้นฟูกันหลังจากนี้ค่ะ นี่เป็นสภาพความเสียหายของบริเวณโซนหน้าต่างประตูโซนห้องประชุมและลานอเนกประสงค์นะคะรวมถึงโซนห้องเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนวัดสัทธาธรรมตำบลบางจะเกรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะที่ได้รับผลกระทบหลังจากเกิดเหตุเรือสมูทซี 22 ระเบิดเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาทำให้ขณะนี้ทางโรงเรียนนั้นต้องสั่งปิดการเรียนการสอนนะคะทั้งโรงเรียนไปจนถึงวันที่ 27 มกราคมนี้ค่ะ ยังคงมีข้อกังวลของทางผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะคะที่พบรอยร้าวบริเวณพื้นอาคารที่เกิดขึ้นในบางโซนซึ่งกังวลว่าจะเกิดความปลอดภัยในอนาคตต่อโครงสร้างของอาคารเรียนหรือไม่ค่ะแม้ว่าที่ผ่านมาทางนายกเทศมนตรีตำบลบางจะเกงและฝ่ายเกี่ยวข้องรวมถึงโยธาธิการจังหวัดนั้นได้เข้ามาช่วยตรวจสอบและทางโยธาก็ได้ยืนยันทางวาจาแล้วนะคะว่าโครงสร้างนั้นปลอดภัยก็ตามค่ะ
ส่วนในห้องเรียนอนุบาลเนี่ยเราค่อนข้างได้รับความเสียหายทางด้านกระจก แล้วก็ประตูเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเกิดได้ซ่อมแซมในส่วนนั้นเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะเอานักเรียนมาเรียนได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือมีรอยร้าวนะคะที่ บนอาคารเรียนมันมีทั้งรอยเก่า แล้วก็รอยใหม่ที่เพิ่มเติม ทางโรงเรียนเนี่ยได้ทำหนังสือไปที่สพปสมุทรสงครามนะคะ ให้ ช่างนะคะช่างของสปทเนี่ยลงมาสำรวจดู ถ้าเกิดว่าช่างสปทนะคะ ประเมินว่าเราสามารถที่จะใช้อาคารได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะนำนักเรียนเนี่ยกลับมาเรียนบนอาคารเรียนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเด็ก100 กว่าคนนะคะ ถ้าเกิดมันวิ่งกันบนอาคารเรียนอะไรเงี้ย กลัวจะมีปัญหาตรงนั้น
9:30 น.ที่ผ่านมาค่ะคณะกรรมการสถานศึกษาของทางโรงเรียนประชุมร่วมกันนะคะเพื่อรายงานข้อมูลและประเมินแนวทางการซ่อมแซมที่คาดว่าจะเข้ามาซ่อมแซมกันได้ในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ค่ะเพื่อจะดูความเป็นไปได้นะคะว่าจะสามารถกลับมาเปิดการเรียนการสอนได้เร็วขึ้นในวันที่ 23 มกราคมนี้หรือไม่ค่ะ และหากดูจากสภาพของมุมนี้นะคะที่ถ่ายจากชั้น 4 ของอาคารเรียนก็จะเห็นว่าโรงเรียนนั้นตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่เรือสมูทซี 22 ระเบิดแม้ว่ามีแม่น้ำแม่กลองคั่นกลางก็ตามค่ะแต่ก็ทำให้ความแรงของระเบิดนั้นส่งผลกระทบมาถึงโรงเรียนเสียหายไม่น้อยค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่จากทางกองช่างของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจะลงมาตรวจสอบเพิ่มเติมว่าโครงสร้างปลอดภัยหรือไม่โดยนายกเทศมนตรีตำบลบางจะเกงค่ะได้ลงพื้นที่มาในขณะนี้ด้วยนะคะและเบื้องต้นก็ได้แจ้งค่ะว่าทางบริษัทท่าเรือนั้นได้โอนเงินมาให้กับทางโรงเรียนแล้วค่ะเป็นค่าซ่อมแซมโครงสร้างหน้าต่างประตูอลูมิเนียมที่เสียหายนะคะเป็นเงิน 130,000 บาทค่ะโดยโอนมาเมื่อประมาณช่วง 9 โมงเศษที่ผ่านมาของวันนี้ค่ะ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็ยืนยันด้วยนะคะว่ารอยร้าวบางส่วนที่เกิดขึ้นนั้นก็ถือว่าถ้าจะต้องมีความปลอดภัยก็ต้องให้มั่นใจจริงๆค่ะและว่าถ้ากลับมาเปิดการเรียนการสอนได้ทันวันจันทร์นี้นะคะก็ต้องการให้ทางโยธาธิการจังหวัดนั้นออกหนังสือเอกสารรับรองเป็นทางการค่ะ ซึ่งด้านหลังของดิฉันนะคะตัวโครงสร้างของอาคารที่ได้รับผลกระทบค่ะจากทางแรงระเบิดของเรือสมูทซี 22 นะคะที่เกิดเหตุไปเมื่อ 17 มกราคมที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าด้านหลังถัดไปนะคะจะเป็นโซนของแม่น้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ยังคงต้องติดตามกันค่ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ทางจังหวัดสมุทรสาครเองก็จะมีการเรียกประชุมด่วนเพื่อสรุปภาพรวมความเสียหายทั้งหมดเลยนะคะว่าจากเหตุการณ์แรงระเบิดที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ว่าจะเป็นส่วนของสถานที่ราชการหรือว่าบ้านเรือนประชาชนและส่วนอื่นๆนั้นจะมีความเสียหายเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนค่ะนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะคุณพึ่งนภาคุณจิรชตาคุณพรวดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ